แมตช์มันๆวันนี้ต้องพี่เมตาบอย สวัสดีครับน้องๆ พี่เมตาบอยของน้องๆกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ พี่เมตาบอยก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับ จุกกับเปียก็มาด้วย
สวัสดีครับพี่เมตาบอย
สวัสดีค่ะพี่เมตาบอย
มาทั้งสองคนแบบนี้ พี่เมตาบอยรับรองว่าเรียนเลขคูณวันนี้มันแน่นอน
แล้วเราจะเรียนเลขคูณเรื่องอะไรกันครับพี่เมตาบอย
เราจะสนุกกับการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลัก กับจำนวนที่ไม่เกินสี่หลักกันครับทุกๆคน จุกเปียและน้องๆครับ ก่อนอื่นพี่เมตาบอยจะชวนพิจารณาผลคูณนี้ก่อนนะครับ ลองดูนี่นะครับห้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยบวกกันห้าครั้ง จึงเท่ากับห้าร้อย และเก้าคูณหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยบวกกันเก้าครั้ง จึงเท่ากับเก้าร้อยเห็นไหมครับน้องๆทุกคน จำนวนใดก็ตามที่คูณกับหนึ่งร้อยจะได้ผลคูณเท่ากับจำนวนนั้นคูณกับหนึ่งแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายสองตัว แล้วอย่างนี้จุกกับเปียว่าถ้าเราเอาจำนวนใดๆไปคูณกับสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และเก้าร้อยจะเป็นยังไงล่ะครับ
ก็ต้องเอาจำนวนนั้นไปคูณกับเลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เอาศูนย์เติมต่อท้ายสองตัวครับพี่เมตาบอย
ถูกเพงเลยครับจุก อย่างเช่น
ห้าคูณแปดร้อย
เท่ากับ สี่พัน ไงล่ะครับจุก
เอ๊ะ พี่เมตาบอยคะ แล้วถ้าจำนวนใดก็ตามคูณกับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน และ เก้าพัน ผลคูณก็ต้องเท่ากับเอาจำนวนนั้นคูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า แล้วก็เติมศูนย์สามตัวเข้าไปด้วย แน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปีย ถ้าอย่างนั้นเรามาดูวิธีการคูณจำนวนสามหลักกันดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คูณสอง ต้องเริ่มจากขั้นที่หนึ่งคูณในหลักหน่วยนะครับน้องๆ สองคูณสี่หน่วย ได้แปดหน่วย แล้วก็ต้องใส่แปดในหลักหน่วยแบบนี้นะครับ ขั้นที่สองก็คือคูณในหลักสิบครับน้องๆ สองคูณสอง สิบ ได้สี่สิบ ใส่สี่ในหลักสิบแบบนี้ ขั้นต่อมาคือคูณในหลักร้อยนะครับ สองคูณหนึ่งร้อย ได้สองร้อย ใส่สองในหลักร้อย ได้ผลลัพธ์แล้วนั่นคือ สองร้อยสี่สิบแปด ครับน้องๆทุกคน
พี่เมตาบอยครับสมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าจุกอยากคูณในแนวตั้งแต่เป็นตัวเลขเยอะๆอย่าง สอ ร้อยสามสิบห้า คูณสี่เนี่ย ทำวิธีเดียวกันไหมครับ
วิธีเดียวกันเลยครับจุก โจทย์ที่จุกบอกเนี่ยมีเลขทดแน่นอนเลยถ้าอย่างนั้นพี่เมทาบอยจะบอกวิธีให้นะครับ
ดีค่ะพี่เมตาบอย พวกเราจะได้เก่งๆเลขกันไปเลย
วิธีทำก็คือขั้นแรกคูณในหลักหน่วยเหมือนเดิม สองร้อยสามสิบห้าคูณสี่ก็ต้องเอาสี่คูณห้าหน่วยได้ยี่สิบหน่วยนะครับ เราก็ใส่ศูนย์ในหลักหน่วยแล้วก็ทดไปสองสิบจากนั้นก็ขั้นต่อมาคูณในหลักสิบ สี่คูณสามสิบได้สิบสองสิบ บวกตัวทดสองสิบได้เท่ากับสิบสี่สิบ ใส่สี่ในหลักสิบทดไปหนึ่งร้อย และขั้นสุดท้ายก็คือคูณในหลักร้อย สี่คูณสองร้อยได้แปดร้อยบวกตัวทดหนึ่งร้อยได้เก้าร้อย ใส่เก้าในหลักร้อยคำตอบก็คือเก้าร้อยสี่สิบนะครับ จุกกับเปียรู้ใช่ไหมครับว่าคำตอบเก้าร้อยสี่สิบเนี่ยสมเหตุสมผล
รู้ค่ะพี่เมตาบอย ก็เพราะว่าสองร้อยสามสิบห้าเนี่ยมากกว่าสองร้อยแต่น้อยกว่าสามร้อยและสองร้อยคูณสี่ก็ได้เท่ากับแปดร้อยแต่ถ้าเอาสามร้อยคูณสี่ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผลคูณของ สองร้อยสามสิบห้า คูณสี่ ก็ต้องมากกว่า แปดร้อย แต่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมล่ะ
เก่งครับเก่งทั้งคู่เลยคราวนี้ล่ะพี่เมทาบอยจะชวนหาผลคูณสี่หลักแล้วนะ โจทย์คือ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ คูณสาม วิธีคิดก็คือเริ่มจากคูณหลักหน่วย สามคูณสี่หน่วยเท่ากับสิบสองหน่วยใส่สองในหลักหน่วยทดไปหนึ่งสิบใส่สองในหลักหน่วยทดไปหนึ่งสิบแบบนี้นะครับแล้วก็คูณหลักสิบนะครับ สามคูณสองสิบได้หกสิบบวกตัวทดหนึ่งสิบได้เจ็ดสิบคูณหลักร้อยกันนะครับสามคูณสามร้อยได้เก้าร้อยแล้วก็คูณหลักพัน สามคูณสองพันได้หกพันคำตอบก็คือ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับจุกเปีย
คูณเลขเนี่ยสนุกนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆ ถึงจะเก่งใช่ไหมครับ พี่เมตาบอย
ใช่ครับจุก พี่เมทาบอยมีโจทย์เลขมาให้ฝึกคูณกันด้วย ถ้าทั้งจุกและเปียพร้อมแล้วไปดูโจทย์พร้อมเพื่อนๆเลย ข้อแรกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคูณเจ็ดเท่ากับเท่าไรครับข้อที่สอง สามร้อยสี่สิบสองคูณสามเท่ากับเท่าไรกันครับข้อสาม สองพันสองร้อยแปดสิบห้าคูณแปด
ตอบหนึ่งพันสามข้อสุดครับ
ได้เท่าไรครับสามสิบหกท้ายแล้วนะ หกพันสามร้อยยี่สิบสามคูณหก
ผลลัพธ์ก็คือ
ได้เท่าไรครับน้องๆ
หนึ่งพันยี่สิบหก
ใครตอบว่า หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็ถูกต้องแน่นอน พี่เมทัลบอยขอเฉลยว่าคำตอบคือ
คิดเลขสนุกจริงๆ
สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบแปดครับผม
ว่าไหมครับจุกเปีย ใช่ครับพี่เมตาบอย
ใช่ค่ะพี่เมตาบอย
คราวหน้ามาสนุกกันอีกนะครับทุกๆคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ